Best Practice ผลงานเด่นกศน.ตำบลท่าวัด โครงการการทำอาหารสัตว์ด้วยกากมันหมักยีสต์ เนื่องจากนักศึกษาประชาชนได้ประกอบอาชีพทำการเกษตรและเลี้ยงสัตว์เป็นหลัก ซึ่งเป็นอาชีพที่สามารถให้ความมั่นคงและยั่งยืน คือการเลี้ยงโค การเลี้ยงหมู การเลี้ยงเป็ด การเลี้ยงไก่ ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงเศรษฐกิจในตำบลท่าวัด จำเป็นต้องได้รับอาหารเสริมเพื่อให้ทันต่อความต้องการของตลาด ทางกศน.ตำบลท่าวัดจึงได้จัดทำโครงการ การทำอาหารสัตว์ลดต้นทุนด้วยกากมันสำปะหลังหมักยีสต์ ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลดต้นทุนให้แก่เกษตรกรได้เป็นอย่างดี เพื่อช่วยให้สัตว์เจริญเติบโตได้ทันความต้องการของตลาด กากมันสำปะหลังหมักยีสต์ช่วยเพิ่มโปรตีนและพลังงาน ตลอดจนคุณค่าทางโภชนาการอื่นๆ วัตถุประสงค์ของการผลิตอาหารสัตว์ด้วยกากมันหมักยีสต์ หนึ่ง เพื่อแก้ปัญหาการว่างงานในชุมชน มีอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายให้กับครอบครัว สอง เพื่อพัฒนาความรู้ ความสามารถ สู่ความเป็นเลิศ ผู้เข้าอบรมโครงการสามารถผลิตอาหารสัตว์ด้วยกากมันหมักยีสต์ เพื่อใช้เองและสามารถขายสินค้าได้หลายช่องทาง ทั้งทางออนไลน์ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ทั้งมาเห็นสินค้าด้วยตนเอง แล้วสั่งตามไลน์ที่ต้องการ ปัญหาและอุปสรรคในการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในวงเล็บโควิด สิบเก้า หนึ่ง นักศึกษาผู้สูงวัยส่วนใหญ่ มีอุปสรรคในการใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟน ในการเรียนออนไลน์ ไม่สามารถใช้งานได้คล่อง สอง ด้านวิชาพื้นฐาน มีความยากง่ายในบางวิชา ในบางหัวข้อจึงไม่สามารถศึกษาด้วยตนเองได้ สาม ในรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ที่เรียนด้วยตนเองที่บ้าน ผู้เรียนบางคนขาดอุปกรณ์ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต สี่ ในรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ด้วยสื่อ อี ที วี ด้วยตนเอง บางเนื้อหามีความยาก เช่น วิชาคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ ผู้เรียนไม่เข้าใจ แต่ไม่สามารถมาสอบถามเพิ่มเติม จากครูผู้สอนโดยตรงทันที ห้า รูปแบบการจัดการศึกษาแบบออนไลน์ ไม่สามารถควบคุมผู้เรียนทุกคน ให้เข้าเรียนออนไลน์ และอยู่ได้ตลอดจนจบชั่วโมงเรียน กศน.ตำบลท่าวัด มีข้อเสนอแนะในการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ควรมีการพัฒนาครูให้มีความรู้ด้านเทคโนโลยีทางการศึกษา เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ตลอดจนการปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อที่จะนำไปใช้กับผู้เรียนได้จริง และเกิดกระบวนการเรียนรู้กับผู้เรียนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนต่อไป